ค่ะ สวัสดีค่ะ เอสเธอร์นะคะ ก็ วันนี้นะคะก็เป็นการบวงสรวงนะคะ ซีรีส์เรื่องรักนะเป็ดโง่นะคะ ส่วนของเอสเธอร์จะอยู่ในเรื่องที่ 4 ค่ะ ชื่อเรื่องว่า Boy Paradise นะคะ ในเรื่องคือหนูชื่อมามิค่ะ ก็จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างแบบคุณหนูขี้เหวี่ยงหน่อย แล้วก็จะคือมีความเป็นแบบว่าปมด้อยคือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยชอบเลสเบี้ยน คือคิดว่าตัวเองรักผู้หญิงอยู่ตลอดเวลาจนแม่คิดว่าแบบเอ้ยไม่ไหวแล้วนะ เราต้องให้ลูก อยู่กับผู้ชายบ้างไม่งั้นแบบลูกจะไม่ได้แต่งงานเลย ก็คือเราก็จะมีบ้านที่แบบเราซื้ออยู่กับเพื่อนอยู่แต่กับผู้หญิงบ้านชื่อ Girl Paradise แต่ว่าพอแม่เนี่ยเห็นว่าลูกเป็นอย่างนี้ก็เลยซื้อผู้หญิงออกไป แล้วก็ให้ผู้ชายทั้ง 3 คนเนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วก็ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะเกิดเรื่องราววุ่นวายมากมายในบ้านค่ะค่ะ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ 2 ที่เล่นคู่พี่ชอนนะคะ ก็ดีค่ะคือเราเคยทำงานร่วมงานกันมาแล้วเรื่องหนึ่งก็เรื่องนี้ซึ่งไม่ต้องปรับอะไรมากก็จะเป็นในเรื่องของด้าน character แล้วก็เรื่องบทเรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ เรื่องของการแสดง จริง ๆ แล้วมันค่อนข้างที่จะมีเพื่อนใกล้ตัวด้วย แล้วก็ถามเพื่อนดูว่าเพื่อนเป็นยังไงเอ้ยความรู้สึกเป็นไงแล้วก็ถามเพื่อนว่าเอ้ยมันมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างหรอ เวลาเรามองเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เอามา adapt ใช้ในละครในซีรีส์ของเราค่ะ ใช่เรื่องนี้เป็น romantic comedy ค่ะ ก็จะเป็นนิยายวัยรุ่น แจ่มใสแบบน่ารักทั่วไปมัธยมต้นอะไรประมาณเนี้ยค่ะ <laughs> จริง ๆ แล้วเป็นคนค่อนข้างที่แบบชอบเล่น comedy นะคะ จะเล่น comedy ถนัดมากกว่าดราม่าแต่ว่าส่วนมากจะได้เล่นแต่อะไรหนักๆก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรก ซึ่ง ก็ดีอะค่ะ คือมันอยู่ที่ว่าจังหวะการรับส่งอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ ค่ะ ก็น่าจะได้ดูกันประมาณเดือนเมษายนค่ะ เมษายนนี้ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ ซีรีส์รักนะเป็ดโง่ค่ะ